อ่าครับ สวัสดีครับ อ่าสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ ที่เจออาการของเครื่องซักผ้า LG อ่า Smart Inverter นะครับอ่ารุ่นนี้นะครับอ่าระบบของ Pressure วัดระดับน้ำอ่าจะมีปัญหาบ่อยมาก เช่นอ่าระอ่า Pressure เสียเองนะครับ หรือว่าสายไฟของอ่า Pressure นะครับ มีรอยไหม้ <coughs> มีรอยคราบนะครับ เป็นรอยเขม่านะครับอ่าพวกนี้จะเกิดปัญหากับ Pressure วัดระดับน้ำโดยตรงเลยนะครับอ่าส่วนใหญ่แล้วรุ่นนี้ อาจจะมีอาการขึ้น pe อ่าเร็วมากนะครับ <coughs> บางรายอ่าเปลี่ยน pressure แล้วนะครับอ่าได้เดือน สอง เดือนเป็นมาอีกนะครับ ไม่หายนะครับ ทีนี้ อาการของมันคือมันมีอยู่ตรงนั้นนิดเดียวเท่านั้นเองที่เรายังไม่ได้เข้าไปดูมันนะครับอ่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสายไฟมันอ่ามีรอยคราบ มีรอยเขม่าลักษณะเป็นรอยไหม้นะครับ มันจะทำให้สัญญาณส่งมาไม่เท่ากันนะครับอ่า <coughs> เกิดการทำงานไม่ได้ เนื่องจากว่า pressure วัดระดับน้ำรุ่นนี้อ่า เป็น smart inverter นะครับ ไม่เหมือนรุ่นธรรมดาทั่วไปนะครับ เอาละครับทีนี้ สำหรับพี่น้องที่เจออาการอ่า pressure วัดระดับน้ำอ่าของ ยี่ห้อ LG Smart Inverter นะครับอ่าที่มันขึ้นบ่อยคือ pe ไม่ทำงานนะครับ เราจะพากันไปเช็คดูนะครับ ให้ละเอียดว่ามันมาจากไหนกันแน่นะครับ อ่าครับนี่นะครับ อ่า pressure วัดระดับน้ำของเครื่องซักผ้า Smart Inverter นะครับอ่ายี่ห้อ LG นะครับ อ่า <coughs> มันจะเสียบ่อยนะครับ เนี่ยครับ นี่ไม่ได้ถอดมานานแล้วเนี่ย ติดแน่นเลย <laughs> ไปคาบเขมเหลาด้วยหรือเปล่าไม่รู้ อะ <coughs> เนี่ยครับช็อกเก็ตก็ก็มีคราบเขียวๆนะครับเป็นขี้เกลือด้วยครับไอ้ตรงกลางนี่ก็อ่าส่วนใหญ่ก็เป็นที่ตรงกลางนะครับ อ่าที่มันมีคราบนะครับ และก็จะมีรอยไหม้ตรงตรงตรงเส้นกลางนี่นะครับ อ่าสำหรับเครื่องซักผ้า LG Smart Inverter นะครับ ถ้ามันขึ้น pe นะครับ อ่าบางท่านเปลี่ยน pressure ไปอ่าสี่ตัว ห้า ตัวก็ยังขึ้นอาการเหมือนเดิมนะครับ pe นะครับ อ่าส่วนใหญ่แล้วนะครับอ่าที่ผมเจอบ่อยๆนะครับ คืออ่าช็อกเก็ตนะครับ หลังจากที่เรา <coughs> เปลี่ยนช็อกเก็ตแล้วมันยังไม่หายนะครับ <coughs> อ่าอันนี้คือข้อมูล ที่มานำเสนอนะครับ ให้ไปดูสายไฟระหว่างสามเส้นนี้นะครับ เราปอกสายไฟดูถ้าเส้นไหนมีคราบเขม่าออกดำๆนะครับ ให้เปลี่ยนเปลี่ยนเส้นนั้นเลยนะครับอ่ามันมีรอยไหม้ไปถึงไหนนะครับ แล้วก็ตัดต่อตรงนั้นมาเลยนะครับอ่า <coughs> ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้เนื่องจากว่า <coughs> ถ้าสายไฟมันมีคราบเขม่าแบบนั้น มันจะทำให้สัญญาณส่งมาไม่เท่ากันทำให้ pressure วัดระดับน้ำอ่านค่าไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเปลี่ยน pressure แล้วมันไม่ดีขึ้นนะครับอ่า อ่าอาการต่อมานะครับ เราจะต้องเปลี่ยนเราต้องเช็คดูตัวนี้นะครับซ็อกเก็ตนี้ครับสกปรกหรือเปล่าอ่าจากนั้นมาก็มาดูสายไฟนะครับ แค่เราปอกสายไฟของมันดูนะครับว่าถ้ามันมีคราบนะครับ ถ้ามันมีคราบมีรอยไหม้นะครับ อ่าให้เราเปลี่ยนเลยนะครับนะครับแล้วทีนี้ ถ้าเราเปลี่ยนแล้วอ่าซ็อกเก็ตเนี่ยเราไม่เอาก็ได้ครับ เราสามารถบัดกรีขาสายไฟติดขามันได้เลยนะครับ <coughs> แต่สำคัญคือ ถ้าเห็นสายไฟสามเส้นนะครับ มันมีรอยไหม้อ่าเราเช็คไปดูว่ามันไหม้ถึงไหนนะครับเราก็เปลี่ยนไปถึงนั่น อาการนี้หายเลยสำหรับเครื่องซักผ้า Smart Inverter ของ LG นะครับ แต่รุ่นธรรมดาทั่วไปไม่ค่อยจะมีไหม้เท่าไหร่ มันจะมีรอยคราบเขม่ามีรอยลักษณะคือไหม้ ของอ่า สายไฟสามเส้นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นใดเส้นหนึ่งครับ <coughs> มันจะเป็นรุ่นอ่า Smart Inverter เท่านั้นเองนะครับ รุ่นอื่นธรรมดาทั่วไปก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าอ่า อ่าช็อกเก็ตของมันนะครับ มันเป็นขี้เกลือออกเขียวๆ หรือข้างในเป็นตามดนะครับ หรือว่าขาขา pressure อ่าสามขาตรงนี้นะครับ มันเป็นขี้เกลือนะครับ <coughs> เราอาจจะทำความสะอาดได้อ่าถ้ามันยังไม่ดีขึ้น เราสามารถอ่าตัดช็อกเก็ตออกทิ้ง แล้วก็เอาสายไฟของมันนะครับ บัดกรีติดไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็น Smart Inverter นะครับ อ่าถ้าเราเปลี่ยน pressure สองตัวสามตัวก็ไม่หายนะครับ ให้ไปตัดดูสายไฟพวกนี้นะครับสามเส้น ถ้าเส้นไหนมันมีรอยไหม้เป็นคราบเขม่าลักษณะคือการไหม้นะครับ เราเปลี่ยนไปเลยนะครับอ่ามันไหม้ถึงไหนตัดตรงนั้นต่อใหม่มาใหม่นะครับ อาการอ่าขึ้น pe ของอ่าเครื่องซักผ้า LG นะครับ อ่ารุ่น Smart Inverter ก็หายไปเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้มีประสบการณ์และมี FC นะครับ <coughs> อ่า อ่าช่างจรูนช่างจรูนครับดีเจจรูนครับจากชัยนาทนะครับอ่าก็ได้ส่งข่าวมาบอกว่า อ่าได้ผลจริงๆครับ อ่าเพราะว่าสายไฟของมันมีรอยไหม้นะครับ หลังจากที่ท่านเปลี่ยน pressure ไปเป็นกอง <laughs> แกบอก <laughs> แกโทรมาคุยกันเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เองครับ อ่าเปลี่ยน pressure ไปเป็นกอง มันก็ยังไม่ทำงานนะครับ อ่าเปลี่ยนซ็อกเก็ตแล้วมันก็ยังไม่ทำงานอีก ทีนี้เขาไปเขาไปเห็นสายไฟตัวนี้แหละครับ มันมีคราบมีเขม่าเขาเลยทำการเปลี่ยน พอเขาเปลี่ยนอ่าสายไฟที่มันที่มันมีคราบเขม่า <coughs> ปรากฏว่าเครื่องซักผ้า Smart Inverter ที่มันขึ้น pe อาการนั้นหายไปเลยนะครับ อ่าอันนี้แกก็ยืนยันฟันธงมาอ่าก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่ผมจะลงคลิปนี่นะครับ อ่ากำลังนั่งทานข้าวกันอยู่ อ่าแกโทรโทรมาส่งข่าวว่าใช้ได้เลย อาการเนี้ยอ่าตัดสายไฟเนี่ยมันมีรอยคราบเขม่าจริง ๆ มีรอยคราบตรงเนี้ย หลังจากที่แกเปลี่ยนสายปุ๊บเนี่ยครับ pressure ทำงานได้ตามปกติเลยนะครับ ทั้งที่ก่อนหน้านี้แกเปลี่ยน pressure ไปเป็นกองเลยแกบอกนะครับอ่าก็ไม่หายอาการเดิม แต่มันจะเป็นรุ่น Smart Inverter นะครับที่มันมีรอยไหม้อ่าส่วนมากแล้วก็ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาจะไม่มีรอยไหม้ถ้าเป็น Smart Inverter จะมีรอยไหม้หรือว่า pressure มันเสียนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยน pressure แล้วมันยังไม่ดีให้มาตรวจเช็คดูที่อ่าสายไฟของมันสามเส้นนี่นะครับว่าอ่าเส้นไหนมันมีรอยไหม้แล้วก็จัดการเปลี่ยนมันก็หายเลยนะครับเอาละครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลอีก อ่า อีกทางหนึ่งนะครับที่จะทำให้อ่าพี่น้องมือใหม่นะครับ หรือพ่อบ้านแม่บ้านที่สนใจในการอ่า <coughs> ซ่อมบำรุงเครื่องซักผ้าที่บ้านทำเองได้นะครับ ถ้าขึ้น pe สำหรับเครื่องซักผ้า Smart Inverter เปลี่ยน pressure แล้วไม่หาย ให้ไปเช็คดูที่สายไฟของมัน ถ้ามีคราบไหม้อ่ามีคราบเขม่ามีรอยลักษณะไหม้ให้เปลี่ยนเส้นนั้นอ่าไปจนถึงจุดที่มันไม่มีรอยไหม้มันก็จะหายเลยนะครับ เอาละครับขอบคุณมากมายนะครับสำหรับพี่น้องที่กดอ่าไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนพดลสีมาลานะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ